ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับป๊าป๊าจะมารีวิวนะครับผมเป็น เขาเรียกอะไรดีเป็นตลับเมตรดิจิตอลเป็นเครื่องวัดดีกว่าครับ เครื่องวัดระยะทางดิจิตอลนะครับผมคืออันนี้คือซื้อมาใช้เองนะแล้วพอดีว่าได้ของมาแล้วก็เลยเอามา test ให้ดูดีกว่านะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับเพราะว่า อันเนี้ยคือเครื่องแรกที่เคยมีเลยคิดตอนแรกคิดว่ามันใช้งานไม่ได้แต่ไปไปมาๆเนี่ยกลับว่าใช้สะดวกกว่าตลับเมตรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับภายในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือมาให้อีกเล่มหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะไม่มีแบตมาให้นะครับ แบตที่เขาใช้ก็จะเป็น ตัว 3A นะครับผมแบบนี้นะครับ อันนี้คือป๊าซื้อมาใส่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูว่ามันใช้งานยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีโหมดอะไรนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็เปิดเครื่องมีโหมด อันนี้คือเราจะเลือกได้ว่าให้เราวัดจากด้านท้ายสุด หรือว่าวัดจากด้านหัวเนี่ยไปจนถึงระยะทางที่เราต้องการจะวัดนะครับผมแล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ โหมดนี้คือ วัด ปริมาตรนะครับ ก็คืออย่างห้องเนี่ยมันจะมีกว้างคูณยาวคูณสูง เราก็จะรู้ว่าปริมาตรมันเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นวัด เขาเรียกว่าอะไรด้านทะแยงมุมครับ โดยที่เราใช้การวัดแนวตั้งกับแนวนอนนะครับ เราก็จะรู้ด้าน ความยาวของด้านทะแยงมุมที่เป็นสามเหลี่ยมครับผมนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น วัด ด้านทะแยงมุมเหมือนกัน แต่ว่าจะใช้ด้านกลับของเขานะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่โหมดนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันจะมีรูปขึ้นบอกข้างบนเนี้ยตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ดูนะครับ ว่าตรงที่มันกระพริบคือด้านที่ได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็นคิดเป็นตารางเมตรนะครับ กว้างคูณยาวนะครับ ไม่ใช่ลูกบาศก์เมตรนะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะลองเทสให้ดูว่า ถ้าเราวัดแล้วเทียบกับตลับเมตรเนี่ยมันผิดพลาดเยอะไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ เอาละครับ อันนี้เดี๋ยวป๊าป๊าจะวัดจาก ด้านท้ายมันนะครับ ก็คือเราตั้งค่าไว้เป็นแบบนี้นะครับ ลูกศรมันจะมาอยู่ด้านท้ายตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า ค่าที่อ่านได้จากตัวเครื่องนี้กับตลับเมตรเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ที่ป๊าป๊าอ่านจากตลับเมตรมันจะได้120นะครับ 4.8 นะครับ 124.8 นะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้นะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ มันจะมีเลเซอร์ขึ้นที่มุมกำแพงนั้นนะครับ 125.3 นะครับได้ 125.3 ว่า ค่อนข้างที่จะแม่นทีเดียวนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพกตลับเมตรแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถวัดได้ถึง 50 เมตรนะครับ แต่ป๊าป๊าลองดูเนี่ยเต็มที่ที่ป๊าลองใช้ประมาณ 20 เมตรที่ป๊าลองเทสดูมันโอเคอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนมาลองวัดจากด้านหัวตรงนี้ดูนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ มันจะขึ้นลูกศรที่หัวแทนนะครับ แล้วเราก็มาทาบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูอันนี้ได้ 124.8 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้นะครับ อุ้ยขอโทษทีนะครับ 125เห็นไหมครับ คือเราก็เซตให้อ่านจากข้างบนหรือว่าข้างล่างก็ได้ เริ่มจากข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะครับ ค่าจะเท่ากันบวกลบ2มิลนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับใช้ไม่ยากครับ แต่สะดวกจริง ๆ นะครับ คนที่ต้องพกคอยพกตลับเมตรถ้าใช้เป็นเครื่องนี้ป๊าป๊าว่าโอเคเลยนะครับ คือมันมีหลายยี่ห้อนะ แต่อันนี้ป๊าป๊าก็สั่งมาจาก AliExpress นะครับ ก็ใช้ดีนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่เคยใช้เหมือนกันพกแล้วติดใจเลยมันเล็กด้วยนะครับ ก็ป๊าป๊าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงเนี่ยรบกวนติดตาม ถ้าไม่เป็นการรบกวนยังไงขอติดตามช anel ของน้องทีนะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆ หรือว่ามี DIY หรือว่ามีรีวิวอะไรใหม่ๆ จะมาลงให้ดูกันนะครับผม รับรองมีคลิปสนุกๆต่อไปแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ